กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเอ้ยเอ้ยตาย
เอาเลยครับ ในที่สุดซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบ ก็ถูกอัปโหลดลงบน YouTube สักทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรารอคอยกันมานานเกือบ หนึ่ง เดือนกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าผมเนี่ย ใจจดใจจ่อนะครับ นั่งจ้องปุ่มแจ้งเตือน YouTube แบบไม่กระพริบตาเลยนะ ว่าเมื่อไหร่คุณ DaFuqBoom เนี่ยจะอัพ อี พี ที่ เจ็ดสิบ นี้ลงมาสักทีนะครับ แล้วพอจ้องจอคอมไปนานๆเนี่ย ดวงตามันก็เริ่มเมื่อย เริ่มล้าขึ้นมาเว้ยจนในที่สุดเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมลืมใส่แว่น OPHTUS นั่นเอง นั่นก็เพราะว่าแว่น OPHTUS เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเหล่าเกมเมอร์และคนที่ต้องอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆเหมือนกับผมโดยเฉพาะเลยนะ โดยที่ตัวเลนส์ของ OPHTUS เนี่ยก็สามารถกรองแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นแสงที่ทำลายดวงตาได้ดีที่สุดนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยตัวกรอบแว่นก็สร้างมาจากวัสดุพิเศษนะที่มีความคงทนและยืดหยุ่นสูงมากๆเลยนะบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับแถมขาแว่นเนี่ยบอกได้เลยว่าบางกริบนะใส่กับหูฟังเล่นเกมทั้งวันก็ไม่ปวดหูแม้แต่น้อยเลย และหากใครนะครับที่มีค่าสายตาก็เข้าไปรับบริการตรวจเช็คค่าสายตาในสาขา OPHTUS ต่างๆ ใกล้บ้านได้เลยนะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกแว่น OPHTUS กันได้ที่แฟนเพจ OPHTUS นะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ด GUYWALKER จะได้รับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งร้อย บาทนะครับ และส่วนเนื้อหาของซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบ part ที่ หนึ่ง นี้ก็มีความยาวทั้งหมด สี่ นาที ยี่สิบแปด วินาทีด้วยกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็น part ที่มีความยาวมากที่สุดของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ อันนี้แค่ part เดียวนะเนี่ย ถ้ารวมกันทุก part แล้วเนี่ย อี พี ที่ เจ็ดสิบ นี้อาจจะมีความยาวแตะ สิบ นาทีเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยใน อี พี นี้นะครับก็ยังมีสิ่งน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของคนโถส้วมจานบินตัวใหม่นะครับที่นอกจากจะรับมือยากแล้วยังมีปัญญาที่สูงส่งนะครับหรือก็คือเจ้าหมอนี่เนี่ยฉลาดเป็นกรดเลยนะใน อี พี นี้เองเนี่ยยังมีการกลับมาของตัวละครสุดคูลอย่างเจ้า ดี เจ Skibidi Toilet นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทอยู่ในช่วงแรกๆของซีรีส์ Skibidi Toilet นะและนอกจากตัวละครที่ออกมาเซอร์ไพรส์เราแล้วเนี่ยฉากการต่อสู้ต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าดูเดือด เลือดพล่านที่สุดเลยนะครับนับว่าเป็นสี่นาทีที่คุ้มค่ามากๆเลยนะและเหมือนเดิมเลยในวันนี้ผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่เจ็ดสิบ part ที่หนึ่งนี้เราได้อะไรกันมาบ้างครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมคนละหนึ่งไลค์กับคลิปคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด อี พี มาเนี่ยเราจะได้เจอกับพี่ cameraman สองคนที่ยืนอยู่หน้าประตูโกดังแห่งหนึ่งนะครับแล้วข้างในนั้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นคนหัวส้วมอยู่ข้างในนั้นนะครับแล้วจากนั้น cameraman ทางด้านขวาเนี่ยก็ได้หยิบระเบิดทิชชู่ขึ้นมาเว้ยซึ่งไอ้ระเบิดอันนี้เนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นกันไปในฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลังนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ดึงสลักของระเบิดนะครับจากนั้นก็ปาเข้าไปในโกดังแล้วก็ตุ้มคาดว่าคนหัวส้วมในนั้นน่าจะตุยเย่กันหมดนะและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดไปที่ cameraman คนหนึ่งที่ถือปืนพ่นไฟจากเกม Team Fortress อยู่นะครับแล้วไฟที่พ่นออกมาเนี่ยก็เป็นเปลวเพลิงสีฟ้าเนี่ยเหมือนกับไฟตรงหน้าอกของพี่ไททัน cameraman เลยนะครับซึ่งเปลวไฟสีฟ้าเนี่ยก็สามารถเผาคนโอส้วมจนเหลือแต่กระดูกได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วิเท่านั้นนะครับพลังการทำลายล้างเนี่ยยังมีสูงกว่าแสงสีส้มที่น้องทีวีวูแมนยิงเข้าจัดการคนหัวส้วมซะอีกนะครับแล้วในฉากเดียวกันนี่เองเนี่ยก็ตรงกับภาพ spoil ที่หลุดมาก่อนหน้านี้เลยนะก่อนที่กล้องเนี่ยจะ pan ออกมานะครับทำให้เราได้รู้ว่า location ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมเว้ยใช่แล้วครับในฉากจบของ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นฉากที่กำลังของพันธมิตรกำลังบุกเข้าไปยังฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะแต่ว่าจากฉากนี้เองเนี่ยเราจึงสรุปได้ว่าทีมที่อยู่ณตรงนี้นะครับมันเป็นคนละทีมกับที่บุกเข้าไปตรงหน้าทางเข้าของฐานทัพเหล่าคนหัวส้วมนั่นเองแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกลุ่มของ cameraman ที่กำลังวิ่งหนีอะไรมานะครับพร้อมกันนั้นนะครับ cameraman สองคนสุดท้ายเนี่ยเสื้อผ้าก็ขาดหลุดลุ่ยแถม cameraman ทางด้านซ้ายเนี่ยแขนข้างซ้ายก็ขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วในฉากนี้เองมองแวบแรกเนี่ยผมคิดว่า cameraman กำลังโป๊อยู่เว้ยแต่ที่ไหนได้นะครับชุดสูทของเขาเป็นสีน้ำตาลนั่นเองซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้รัวปืนลูกซองคู่นะครับเข้าใส่อะไรบางอย่างก่อนที่พี่แกนั้นจะถูกกระสุน missile ระเบิดกระเด็นไปไกลเลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตุยเนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกองทัพของเหล่าคนโอส้วมสี่ล้อเว้ยซึ่งใน อี พี การเปิดตัวของเจสปิเกอร์วูแมนเนี่ยเราก็เคยเจอคนโอส้วมสี่ล้อไปแล้วนะแต่ว่าใน อี พี นั้นเนี่ยอาวุธของมันก็คือใบเลื่อยเว้ยแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยจากใบเลื่อยก็เปลี่ยนเป็นปืน rocket launcher นะครับและก่อนที่ cameraman แขนด้วนจะถูกจัดการตุยเย่ลงไปเนี่ยตรงข้างถนนนะครับเราจะได้เจอกับศพของมนุษย์เนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นศพของทหารนะครับเพราะว่าเครื่องแต่งกายนั้นเหมือนจะเป็นลายพรางยังไงอย่างนั้นนะและนอกจากนั้นเนี่ยบริเวณศพนะครับยังมีกองเลือดเยอะแยะมากมายเว้ยจึงยืนยันได้ว่าศพที่เห็นเนี่ยเป็นศพมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เจอโครงกระดูกของมนุษย์กันไปแล้วในฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะพอมาใน อี พี นี้เนี่ยเราก็เจอกับศพของมนุษย์นะครับแล้วก็หวังว่าใน อี พี ถัดไปเราจะได้เจอมนุษย์ตัวเป็นๆสักทีหนึ่งนะและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ cameraman แขนด้วนก็ถูกเด็กแว้นหัวส้วมจัดการตุยเย่ลงไปก่อนที่ตากล้องของเรานะครับจะชักปืนขึ้นมาจากนั้นก็ยิงแสงเลเซอร์สีแดงเข้าจัดการแก๊งคนหัวส้วมตรงหน้า ระเบิดตุยเย่ยกตี้แล้วใช่แล้วครับปืนที่ตากล้องถืออยู่นี้เนี่ยก็เป็นปืนที่อยู่ในมือของพี่ลาร์ด Cameraman จากท้าย อี พี ที่แล้วนะหรือก็คือพี่ Cameraman จากภาพ spoil ภาพนี้เลยนะครับแต่ก็ยังฟันธงไม่ได้นะว่าพี่ลาร์ด Cameraman ใน อี พี นี้เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับใน อี พี ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับอาจจะมีพี่ลาร์ด Cameraman ที่ถือปืนแบบนี้หลายคนก็เป็นได้นะและก่อนที่เราจะไปฉากถัดไปกันเนี่ยในฉากนี้นะครับเราจะได้เจอคนที่นั่งอยู่ในรถนะแต่ว่าในรอบนี้ไม่ใช่ตัวละครอย่าง Secret Agent นะครับผมแต่ว่าเป็นศพของมนุษย์นั่นเองนะที่ดูเหมือนว่าจะถูกเผาไหม้เกรียมอยู่ในรถของทหารนะครับและจากทิศทางของรถที่หันหน้าออกมาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าทหารทั้งสองศพนี้นะครับก็น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตที่หนีออกมาจากฐานทัพแห่งนี้นะแล้วก็ถูกเหล่าคนโถส้วมจัดการตุยเย่ลงไปซะก่อนนั่นเองแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่ลาร์ด Cameraman ในคราบของ พี โอ วี Cameraman ก็ได้ติด jetpack นะครับจากนั้นก็รัวปืนเลเซอร์ในมือของพี่แกเนี่ยจัดการเหล่าคนโถส้วมตุยเย่ลงไปมากมายหลายตัวเลยนะครับบอกได้เลยว่าฉากนี้พี่ลาร์ด Cameraman เนี่ยซาเวนมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะปืนของพี่แกเนี่ยมีอานุภาพรุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะน่าจะแรงพอๆกับแกนกลางของพี่ไททัน Speakerman เลยทีเดียวแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นฐานทัพซึ่งณตอนนี้กลายเป็นฐานทัพของเหล่าคนโถส้วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกำลังลำเลียงเหล่าคนโถส้วมไซส์ medium ออกมาจากประตูทางเข้าเว้ยและหลังจากที่ พี โอ วี ของเราเนี่ยจัดการกับลูกกระจอกข้างนอกจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับพี่แกก็ได้พุ่งเข้าใส่คนโถส้วมไซส์ medium ที่เพิ่งออกมาจากฐานทัพนะโดยการรัวปืนเลเซอร์เข้าใส่แบบเน้นๆเว้ยแต่ว่าเกราะของมันเนี่ยก็แข็งเกินไปนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บหรือบาดแผลใดๆเลยนะก่อนที่มันเนี่ยจะโผล่หัวออกมานะครับพร้อมชาร์จปืนเลเซอร์แบบนี้และในฉากนี้เองเนี่ยก็เป็นฉากเดียวกับในภาพ spoil ที่หลุดมาก่อนหน้านี้เลยนะและก่อนที่เจ้ามอนนี่จะยิงปืนเลเซอร์จัดการตากล้องของเราตุยเย่ลงไปทันใดนั่นเองเนี่ยไททัน Cameraman ที่บินมาจากไหนไม่รู้ก็ได้พุ่งเข้าใส่แก๊งคนโถส้วมแก๊งนั้นนะครับหายไปทั้งสะพานเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้คนโถส้วมตรงหน้าของเราก็เกิดอาการคลั่งนะครับยิงปืน rocket launcher ไม่หยุดเลยนะจนกระทั่งพี่ไททัน Cameraman เดินออกมานะครับแล้วจากนั้นก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์สีฟ้าจัดการคนโถส้วมตัวนั้นตุยเย่ลงไปซึ่งบอกได้เลยว่าแสงเลเซอร์สีฟ้านี้มันน่าจะเป็นขั้นอัปเกรดของไฟสีฟ้าตรงหน้าอกของพี่แกนะครับพอดูจากศพของคนโถส้วมที่เพิ่งถูกเผาไปเมื่อกี้เนี่ยหัวของมันเหลือเพียงแค่กะโหลกเท่านั้นนะและทีมงานนะครับแสงสีฟ้าจากพี่ไททันเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรแว่นตากรองแสงของมันได้เว้ยและใช่แล้วครับคุณผู้ชมคิดว่าผมกำลังจะขายของอีกแล้วสินะฮ่าฮ่าป้าก็ผมผมขายไปแล้วนะถ้าเกิดใครอยากซื้อเป็น OPHTUS เนี่ยก็อย่าลืมใส่โค้ด GUYWALKER ไปด้วยนะแล้วจากนั้นเนี่ยไททัน Cameraman ก็ได้หันไปจัดการกับคนโถส้วมที่เหลือแค่เพียงตัวเดียวนะครับซึ่งมันก็ถูกลูกปืนสีฟ้าระเบิดตุยเย่ลงไปแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีคนโถส้วมอีกตัวหนึ่งโผล่ออกมาพร้อมปืนเลเซอร์สี่กระบอกเว้ยซึ่งบอกได้เลยว่าคนโถส้วมใน อี พี นี้แต่ละตัวเนี่ยอัปเกรดมาแน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับและถึงงานเนี่ยเจ้าคนโถส้วมตัวนี้ก็ถูกพี่ไททันทีวีแมนที่ส่งแขนทะลุมิติออกมาปาดแป้ตุยเย่ลงไปพร้อมกันนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นพี่ไททัน Speakerman ที่ขี่คนโถส้วมมาอีกแล้วนะซึ่งพี่แกก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับตั้งแต่ถูกช่วยกลับมาได้เนี่ยเกือบทุก อี พี เลยนะครับพี่แกมักจะหาคนโถส้วมขี่เล่นอยู่เสมอเลยแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับไททัน Speakerman นะครับ Do it quick หรือแปลเป็นไทยได้ว่าทำมาตอนนี้แหละ เร็วๆเลย อะไรประมาณนี้ครับ ก่อนที่ไททันทีวีแมนเนี่ยจะได้ยิงลำแสงออกจากหน้าอกเข้าสู่แกนกลางของพี่ไททันสปิเกอร์แมนนะครับซึ่งเป็นการเติมแบตเตอรี่เหมือนกับก่อนหน้านี้นั่นเองและหลังจากที่พี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยได้ชาร์จแบตไปนะครับตรงรูลำโพงของพี่แกทุกรูเลยเนี่ยก็มีแสงสีแดงเปล่งออกมานะแล้วตอนนี้นะครับร่างของไททันสปิเกอร์แมนมันเอ่อล้นไปด้วยพลังเว้ยจนพี่แกเนี่ยเกือบจะควบคุมไม่อยู่นะครับบวกกับหน้าตอนนั้นเนี่ยก็มีแก๊งคนหัวส้วมกลูกันออกมาพอดีนะซึ่งพี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยที่ชาร์จแบตมาเต็ม max นะครับก็ได้ระเบิดพลังรัวกระสุนปืนออกมานะครับผมบอกได้เลยว่าฉากนี้มันดูเดือดเลือดพล่านสุดๆเลยนะก่อนที่พี่แกเนี่ยจะพุ่งเข้าใส่คนหัวส้วมแก๊งนั้นอย่างบ้าคลั่งนะซึ่งนี่นะครับก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยไททันทีวีแมนไม่ยอมชาร์จแบตให้กับไททันสปิเกอร์แมนนะเพราะว่าเตาพลังงานของไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยมันอาจจะรับได้ไม่เยอะเท่ากับเตาพลังงานของไททันคาเมล่าแมนนั่นเองและในฉากนี้เองนะครับพี่ไททันคาเมล่าแมนสบโอกาสก็ได้ยืมแขนกลพ่นพิษมาต่อกับแขนของตัวเองที่ขาดออกไปส่วนพี่ไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยก็ยังคลั่งไม่หยุดนะครับจนในที่สุดเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับก็ถูกล้อมไปด้วยเหล่าคนหัวส้วมที่ติดตั้งถังพิษมาด้วยมากมายหลายสิบตัวนะครับซึ่งคาดว่าไอ้แก๊งคนหัวส้วมแก๊งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแก๊งเดียวกับที่เราเห็นกันไปในฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะพี่ไททันสปิเกอร์แมนเห็นดังนั้นเนี่ยใส่แก๊งคนหัวส้วมที่บินอยู่รอบๆนี้จนตุยเย่ยกตี้เลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ร่อนลงมานั่ง act เท่ๆแบบนี้บนภูเขานะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยสังเกตจากรูลำโพงต่างๆของพี่ไททันสปิเกอร์แมนที่แสงสีแดงได้ดับลงไปหมดแล้วนะครับก็คาดว่าพลังที่ได้รับมาเนี่ยพี่แกก็ใช้จนเกลี้ยงแล้วนะแล้วจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้พูดกับไททันสปิเกอร์แมนว่า ten out of ten นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าสิบเต็มสิบเลยพวกอะไรประมาณนี้นะพร้อมกับที่พี่แกเนี่ยได้ทำหน้าตาแบบนี้เว้ยใช่แล้วครับในหน้าตาแบบนี้เนี่ยไททันทีวีแมนเคยใช้ไปแล้วนะในเอ่อช่างมันดีกว่าครับเอาเป็นว่าในฉากถัดไปเนี่ยตรงหลังภูเขานะครับมันก็ได้มีคนโอส้วมปรากฏตัวขึ้นซึ่งเจ้าคนโอส้วมตัวนี้ก็คือเจ้าดีเจ Skibidi Toilet ที่มันเคยปรากฏตัวมาครั้งแรกเนี่ยนานมากๆเลยนะครับใน อี พี ที่หกเลยนะและการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันก็อัปเกรดลำโพงมาเต็มที่และยังมาพร้อมกับเสียงเพลงนะครับและก่อนที่เจ้าหมอนี่จะได้โชว์โหดเนี่ยมันก็มีอะไรพุ่งมาจากข้างหลังมันเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ฉีกร่างกายของเจ้าดีเจ Skibidi Toilet ออกเป็นส่วนๆนะครับซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยก็คือคนหัวส้วมแอสโทรตัวใหม่นะที่มันนั้นโผล่มาจากไหนไม่รู้เว้ยก่อนที่มันเนี่ยจะได้โยนเจ้าดีเจ Skibidi Toilet ทิ้งไปนะครับซึ่งผมคิดว่าเจ้าดีเจ Skibidi Toilet เนี่ยมันอาจจะยังไม่ตุยเย่ก็เป็นได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ทำหน้าตึงๆเข้าใส่เหล่าไททันของเราเว้ยก่อนที่ไททันคาเมราแมนจะได้ยิงลูกปืนสีฟ้าเข้าใส่เจ้าหมอนี่นะครับแต่แล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้แขนกลของมันหยุดลูกปืนสีฟ้าเม็ดนั้นเอาไว้ได้เว้ยพร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็ได้จ่ายลูกปืนคืนไปยังพี่ไททันของเรานะครับระเบิดตุ้มเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันยังสามารถหลบลำแสงสีม่วงจากพี่ไททันทีวีแมนได้อีกด้วยเว้ยและในฉากนี้เองเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมา Who the f do you think you are นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าแกคิดว่าแกเป็นใครกันฮืออะไรประมาณนี้ครับและในฉากนี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นกับเอิร์ธ นมของไททัน <laughs> เฮ้ยนั่นมันนมของไททันจริงปะเนี่ยใหญ่เอาเรื่องอยู่แน่แล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าคนโอส้วมแอสโทรตัวนี้มันก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมา You all will die นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าพวกแกทั้งหมดต้องตุยแล้วพอพูดจบปั๊บเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็ได้ส่งดาบทะลุมิติมานะครับแต่ว่าเจ้าเอสโทตัวนี้มันก็รู้ทันไว้สังเกตจากสายตาของมันเนี่ยที่มองไปยังข้างหลังนะครับก่อนที่มันจะสามารถหลบการฟันครั้งนี้ไปได้พร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็ได้ดึงดาบออกมาจากมือของไททันทีวีแมนแล้วมันก็ได้ยิงดาบเล่มนั้นเนี่ยส่งคืนไปยังไททันทีวีแมนนะครับก่อนที่มันเนี่ยจะยิ้มแบบโรคจิตแล้วบินหายไปนะซึ่งทางด้านพี่ไททันทีวีแมนก็เกือบจอแตกอีกรอบนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่พี่แกเนี่ยเอาแขนซ้ายรับดาบเล่มนั้นเอาไว้ได้เว้ยแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่แกก็ได้ทำหน้าตาโกรธเกรี้ยวแบบนี้นะและภาพภาพนี้ก็ตรงกับภาพ spoil ที่อยู่ในเว็บ DaFuqBoom Shop นั่นเองครับซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าคนหัวส้วมจานบินหรือเราแอสโทรเนี่ยจัดว่าเป็นคนหัวส้วมที่มีสติปัญญาสูงเอามากๆเลยนะและการมาของมันในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้จะมาต่อสู้แต่อย่างใดนะครับดูเหมือนว่ามันกำลังมีแผนการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมอยู่นะเพราะว่ามันเนี่ยก็เคยมาด้อมๆมองๆสักพักหนึ่งแล้วนะครับบริเวณฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนี้นะในระหว่างที่ไททันกำลังต่อสู้กับเจ้าด็อกเตอร์อยู่นะครับซึ่งเหตุผลเดียวที่ผมคิดได้นะตอนนี้เนี่ยไอ้แก๊งคนหัวส้วมตัวนี้มันน่าจะมาเพื่อจับตัวเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อยู่ก็เป็นได้นะเพราะว่าเจ้าด็อกเตอร์นั้นนับว่าเป็นมันสมองชั้นเลิศที่สามารถพัฒนาศักยภาพของเหล่าคนหัวส้วมจานบินเหล่านี้ให้สูงขึ้นไปได้อีกนะและใน อี พี นี้เนี่ยก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่เหล่าคนหัวส้วมเขาสามารถพูดแบบปกติได้เว้ยแบบปกติที่สุดเลยอะนับว่าเป็นตัวละครตัวเดียวที่พูดจาได้ปกติมากที่สุดนะครับขนาดตัวละครอย่าง Secret Agent เนี่ยเวลาพูดมันก็จะมี noise แปลกๆนะเสียงมันจะไม่ได้ชัดไม่ได้ clean เหมือนกับเจ้าคนหัวส้วมแอสโทรตัวนี้เลยและฉากถัดไปนะครับเราก็จะได้เจอกับแก๊งสามสาวนะครับอือฮือประกอบไปด้วย Speaker Woman ที วี Woman และ Camera Woman นะซึ่งการมาของพวกเธอในครั้งนี้นะครับก็ผ่านการอัปเกรดกันมาทุกคนเลยเริ่มจาก Speaker Woman ก่อนเลยนะครับที่เธอนั้นก็มีอาวุธติดอยู่ตรงข้างหลังนะซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นดาบยาวหรือเปล่าอีกทั้งตรงลำโพงของอาเจ๊แกเนี่ยก็มีมีดเสียบอยู่พร้อมยิงได้ทุกเมื่อเลยนะส่วนของน้อง ที วี Woman เนี่ยข้างหลังเหมือนจะมี jetpack ติดมาด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้อัปเกรดอะไรมามากมายนะเพราะว่าน้องนั้นโหดมากอยู่แล้วนะครับและทางด้านของ Camera Woman เองก็มีปืนที่แปะตรงแขนซ้ายแขนขวาเพิ่มเข้ามานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดณตรงนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปในฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมนะครับก่อนที่ภาพนั้นจะตัดกลับไปที่เหล่า Cameraman ที่บุกเข้าไปในฐานทัพก่อนหน้านี้นะซึ่งกลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็กำลังดูสถานการณ์ภายนอกผ่านทางแท็บเล็ตของพี่ลัคกี้แมนอยู่นะครับณตอนนี้เองนะครับดูเหมือนว่าแก๊งๆนี้กำลังจะขึ้นลิฟต์ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยไฟในลิฟต์ก็ดับลงนะครับทำให้เราได้เห็นเพียงแค่แสงสีแดงจากลำโพงของพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนนะและณจุดนี้เองนะครับไอ้รอยแตกที่เราได้เห็นกันไป ในฉากที่พี่คิริโตะตัดหน้าพี่ Dark Speakerman เนี่ยมันก็หายไปแล้วนะซึ่งใน อี พี นั้นผมบอกว่าไงผมบอกว่าไงผมบอกว่ามันไม่ใช่รอยร้าวใช่ไหม ก็เป็นว่าตรงลำโพงของพี่ Dark Speakerman เนี่ยมันก็ไม่ได้มีรอยร้าวแต่อย่างใดนะครับก่อนที่เหล่า cameraman ทั้งหลายนั้นเขาจะเปิดไฟฉายจากหัวของตัวเองนะซึ่งในฉากนี้เนี่ยหากเราสังเกตดีๆนะครับเราจะได้เห็นกับเงาของ cameraman ที่อยู่ตามกำแพงลิฟต์นะซึ่งก็ไม่ทราบว่ามันสะท้อนมาจากไหนหรือว่าเป็นดวงวิญญาณของเหล่า cameraman ที่ตุยเย่ไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นความตั้งใจของคุณ DaFuqBoom นะครับที่ได้ใส่เงาของ cameraman นี้มาตามกำแพงของฉากนะแล้วจากนั้นเนี่ยลิฟต์ก็ขึ้นมายังชั้นบนสุดนะครับโดยที่เบื้องบนของพวกเขานั้นก็มีอะไรบางอย่างเคาะเพดานลงมานะครับตึงตึงตึงแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่เจ็ดสิบ part ที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลงไปในเพียงเท่านี้ครับ ก็จะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่เจ็ดสิบ part ที่หนึ่งนะเล่นเอาเสียงผมหมดเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะส่วนนี้ผม guywalker คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ